สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามีแอปพลิเคชันดีๆ มาแนะนำ นั่นก็คือ Lemon8 นั่นเองค่ะ หลายคนอาจสงสัยว่า Lemon8 คืออะไร Lemon8 เป็นแอปพลิเคชันที่รวบรวมคอนเทนต์หลากหลายสไตล์ไว้ในที่เดียว ไม่ว่าจะเป็นแฟชั่น บิวตี้ อาหาร ท่องเที่ยว และไลฟ์สไตล์ต่างๆ เรียกได้ว่าครบจบในแอปเดียวเลยค่ะ ต่อไปเราจะมาสาธิตวิธีการใช้งาน ขั้นตอนแรกเข้าไปที่ App Store จากนั้นพิมพ์ค้นหาคำว่า Lemon8 เริ่มต้นการใช้งานง่ายมาก แค่ดาวน์โหลดแอป Lemon8 จาก App Store หรือ Play Store แล้วสมัครสมาชิก จากนั้นตั้งค่าโปรไฟล์ของคุณ ใส่รูป ใส่ข้อมูลเพียงเล็กน้อย ก็เริ่มใช้งานได้แล้ว Lemon8 เป็นแพลตฟอร์มที่ออกแบบมาให้เป็นมากกว่าการแชร์รูป หรือการเขียนแคปชั่นสั้นๆ เพราะที่นี่คุณสามารถเล่าเรื่องราวผ่านภาพถ่าย วิดีโอ และข้อความแบบละเอียด ไม่ว่าจะเป็นการแนะนำไอเดียแต่งตัว รีวิวเครื่องสำอาง แชร์สูตรอาหาร หรือแม้แต่แบ่งปันประสบการณ์การท่องเที่ยว ทุกโพสต์สามารถออกแบบให้น่าสนใจได้ง่ายๆ ด้วยเครื่องมือจัด Layout และฟีเจอร์แต่งภาพ ที่ช่วยให้เนื้อหาของคุณดูสวยงามแบบมืออาชีพ การโพสต์บน Lemon8 ทำได้ง่ายมาก เริ่มจากกดปุ่มบวกที่อยู่ตรงกลางหน้าจอ แล้วเลือกภาพหรือวิดีโอที่ต้องการโพสต์ สามารถเลือกได้หลายรูปในโพสต์เดียว ที่นี่คุณสามารถปรับแต่งภาพ ใส่ฟิลเตอร์ เพิ่มความคมชัด หรือจัด Layout ให้โพสต์ดูโดดเด่นขึ้นได้แบบง่ายๆ รวมถึงใส่ข้อความหรือสติกเกอร์ เพื่อเพิ่มรายละเอียดให้น่าสนใจมากขึ้น ต่อด้วยการเขียนแคปชั่น ซึ่งสามารถใส่รายละเอียดได้เต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นรีวิว แนะนำสินค้า หรือแชร์ประสบการณ์ จากนั้นเลือกหมวดหมู่และใส่แฮชแท็กที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้โพสต์ถูกค้นหาได้ง่ายขึ้น เมื่อทุกอย่างพร้อมกดโพสต์แล้วแชร์ไลฟ์สไตล์ของคุณกับทุกคนได้เลย และถ้าอยากให้โพสต์ได้รับความนิยมมากขึ้น ลองแชร์ภาพสวยๆ และแคปชั่นน่าสนใจ และโพสต์ในช่วงเวลาที่มีคนใช้งานเยอะๆ เพียงเท่านี้คุณก็สามารถสนุกกับคอนเทนต์บน Lemon8 ได้แล้ว และนอกจากโพสต์เองแล้ว เรายังสามารถเลื่อนดูฟีดค้นหาไอเดียใหม่ๆ และติดตามครีเอเตอร์ที่เราชื่นชอบได้ด้วย แค่กดไลค์ แชร์ หรือบันทึกโพสต์ที่เราสนใจไว้ดูภายหลัง ลองใช้ Lemon8 แล้วมาสร้างคอนเทนต์ของคุณกันเถอะ